สูตรนี้ไปต่อนะครับผมสูตรแต้มรวมสองตัวล่างแม่นๆนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้แต้มมันก็เข้านะครับ รางวัลมันออก แปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด แปดนะบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับ เข้าที่แต้มห้าตัวนี้ ก็ถูกนะครับ สถิตินี่เข้ามาสิบสามงวดแล้วรวมรวมงวดล่าสุดนะครับต่อไปก็จะเป็นงวดที่ สิบสี่นะครับ จะเป็นงวดที่สิบสี่ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยบนบวกสิบบนบวกสิบหน้าครั้งที่สอง สามครั้งแล้วก็บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสอง เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะ หลักแสนเนี่ยเลขสามนะครับ บวกหลักหมื่นเลขสี่ บวกร้อยบนเลขแปด บวกสิบบนเลขเก้า บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง สามครั้งสอง สาม หก บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขแปด สูตร บวกสองนะครับสูตรบวกสองเท่ากับ สามในบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้า บวกเก้านะครับได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหก สามสิบ สามสิบบวกแปด สามสิบแปด สามสิบแปด มาบวกอีกสอง สี่สิบนะครับได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวกหนึ่ง บวกสอง ดังนั้นศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม งวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสาม ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ สองตัวล่างนะครับ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่าง รวมกันแล้วจะต้องได้แต้มศูนย์ หนึ่ง สามถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าสูตรมันหลุดก็อาจจะเป็นตัวอื่นได้เช่นกันดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่า สูตรไหนนะครับจะเข้า ศูนย์ หนึ่ง สาม นี่จะมาอีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับถ้ามันได้ศูนย์ หนึ่ง สามจริงถ้ามันเข้านะครับเราจะได้เลขท้ายสองตัวล่างเลขอะไรบ้างเนี่ยมาดูนะครับ ผมจะมาทำแต้มให้ดูนะครับแต้ม แต้มศูนย์นะครับ แต้มหนึ่งแล้วก็ แต้มสาม ในงวดก่อนผมก็ทำเอาไว้ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ มันก็เข้านะครับ เผื่อท่านใดจำไม่ได้เดี๋ยวผมให้ดู ในงวดก่อนเห็นไหมครับแต้มที่ผมทำเอาไว้นะครับมันได้สอง สาม ห้าผมก็มาทำเป็นแต้มสองแต้มสามแต้มห้าไว้แต่ผมก็ไปดันไปชอบเลขสองนะครับไปไปชอบแต้มสองแต้มสามนะครับแต้มห้า แต้มห้านี่ก็มาดูแต่สอง สามนะครับผลรางวัลมันออกนี่นะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดตรงนี้ ไอตัวที่เข้าคือเจ็ดแปดแปดเจ็ด ในแต้มห้า นี่คือของงวดก่อนครับ แต่สองตัวล่างมันออกแปดเจ็ดนะครับมันก็ออกกลับนะเราต้องซื้อกลับด้วยนะครับ เข้าที่แต้มห้า ในงวดนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าแต้มศูนย์มาก็มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะครบนะครับ ถ้าแต้มศูนย์มาก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างในงวดถัดไปนะครับ แต่ต้องกลับทุกตัวนะครับยกเว้นศูนย์ ศูนย์เนี่ยไม่ต้องกลับกับห้าห้านะครับ ถ้าเป็นแต้มหนึ่งแหละนะครับแต้มหนึ่งก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ สอง เก้า สาม แปด สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครบนะครับ ถ้าเกิด ออกแต้มหนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างเราจะได้อยู่ห้าชุดนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเหมือนกันนะครับก็ต้องกลับไว้ด้วยอีกนะครับถ้าเป็นแต้มสามล่ะนะครับก็มีศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบนะครับ ถ้าออกแต้มสามก็จะมีตัวเลขเด่นอยู่ประมาณนี้ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเหมือนกันนะถ้าถ้าสูตรมันหลุดนะหมายถึงว่า ถ้าสูตรแต้มรวมสองตัวล่างหลุดมันก็อาจจะเป็นตัวอื่นนะครับลุ้นอย่างเดียว ลุ้นให้มันไปต่ออย่าเพิ่งให้มันหลุดนะครับถ้ามันไม่หลุดเนี่ยถ้ามันมาแต้มศูนย์ หนึ่ง สามยังไงในนี้ก็ต้องมีตัวหนึ่งที่จะมาเลขท้ายสองตัวล่าง แต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมต้องไปตัดสินใจไปเลือกดูกันอีกที นะครับเดี๋ยวต้องไปรอดูสูตรใหม่ที่ผมจะลงให้อีกนะแต้มรวมสองตัวล่าง ผมจะมีสูตรใหม่ลงให้อีกนะครับดังนั้นต้องมาดูว่ามันจะมีตัวไหนที่ ตรงกันนะครับ ถ้ามาดูจากนี้ก็เลือกยากนะครับมีแต่ตัวสวยๆเหมือนกัน <laughs> มีแต่ตัวสวยๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่า ตัวไหนมันจะเด่นนะครับแล้วแต้มศูนย์ หนึ่ง สามเนี่ยจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ช่วงท้ายๆอีกทีนะครับ คำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาแต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมมาไว้ว่าสูตรคำนวณ มันไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับเห็นมันเข้ายาวมาในนี้นะครับเป็นสิบสามงวดแล้วเนี่ย บางครั้งมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ ดังนั้นต้องไปดูและวิเคราะห์กันหลายๆสูตรนะค่อยนำไปใช้นะครับ ในคลิปหน้า ในคลิปหน้านี้เดี๋ยวผมอาจจะลงสูตรเด็ดวิ่งบนให้อีก นะครับมีสูตรเด็ดวิ่งบนอยู่หลายสูตรมากที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ อยากจะเอาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ไปดูเป็นแนวทางกันซึ่ง มันเป็นสูตรที่บวกง่ายนะครับสูตรเด็ดวิ่งบนนะครับเป็นสูตรที่บวกง่ายๆ แต่ผลที่ได้นี่คือมันเข้ามาหลายงวดมากนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ